เขมรแดงหรือเขมรแรง เข้ายึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า และปกครองกัมพูชาในชื่อกัมพูชาประชาธิปไตย ภายใต้การนำของพลปตหรือโปลปต โดยมีเป้าหมายในการสร้างสังคมเกษตรกรรมคอมมิวนิสต์ที่บริสุทธิ์ โดยชื่อว่าการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดจะทำให้ประเทศเข้มแข็ง แนวคิดนี้ถูกเรียกว่าปีศูนย์หรือ Year Zero นโยบายหลักที่นำไปสู่การสังหารหมู่ การอพยพออกจากเมือง เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังยึดเมืองหลวง เขมรแดงสั่งให้ประชาชนทุกคนในเมืองใหญ่ เช่นพนมเปญและพระตะบอง อพยพออกไปยังชนบททันที โดยอ้างเหตุผลเรื่องภัยสงครามและการขาดแคลนอาหาร ผู้คนหลายล้านคนถูกบังคับให้เดินเท้าในสภาพที่อดอยากและเจ็บป่วย มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากระหว่างการอพยพ การทำนารวมและใช้แรงงานหนัก ประเทศถูกเปลี่ยนเป็นค่ายแรงงานขนาดใหญ่ ประชาชนถูกบังคับให้ทำงานในระบบนารวมหรือ collectives โดยต้องทำงานหนักถึง สิบถึงสิบห้า ชั่วโมงต่อวันโดยไม่มีวันหยุด การแจกจ่ายอาหารเป็นไปอย่างจำกัดและไม่เพียงพอ บางรายงานระบุว่าได้เพียงข้าวสารหนึ่งกระป๋องนมต่อสี่คนต่อวัน หรือเป็นเพียงน้ำข้าวต้มใสๆ ทำให้ประชาชนต้องพยายามจับสัตว์ทุกชนิดที่หาได้มากินประทังชีวิต เช่นหนู งู กิ้งกือ การขาดแคลนยาและการสั่งปิดโรงพยาบาลและโรงเรียน ทำให้ผู้คนล้มตายจากโรคภัยไข้เจ็บและการติดเชื้อ การกวาดล้างศัตรูทางชนชั้นและเชื้อชาติ เป้าหมายหลักคือทุกคนที่ถูกมองว่าเป็นศัตรูเก่า หรือผู้ที่มีความรู้ ซึ่งรวมถึง ชนชั้นปัญญาชน แพทย์ ครู นักกฎหมาย นักธุรกิจ ศิลปิน หรือแม้แต่ผู้ที่ใส่แว่นตาหรือพูดภาษาต่างประเทศ ผู้นำทางการเมืองหรือทหารเก่า อดีตเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลก่อนหน้านี้ ชนกลุ่มน้อย ชาวจาม ส่วนใหญ่นับถือสลาม ชาวกัมพูชาเชื้อสายเวียดนาม และชาวกัมพูชาเชื้อสายไทย ถูกสังหารเพื่อการล้างชาติพันธุ์ ผู้ศรัทธาในศาสนา พระสงฆ์ถูกบังคับให้ลาสิกขา วัดถูกทำลาย หรือเปลี่ยนเป็นโรงเก็บของ ศูนย์ทรมานและการสังหาร เรือนจำตวนสเลน เอส ยี่สิบเอ็ด เดิมเป็นโรงเรียน ถูกเปลี่ยนเป็นศูนย์กักกันและทรมาน ผู้ที่ถูกจับกุมจะถูกซักถาม ทรมาน และถูกบังคับให้สารภาพว่าเป็นสายลับของต่างชาติ ก่อนจะถูกนำไปสังหาร ทุ่งสังหารหรือ The Killing Fields เป็นสถานที่กว่า แปดสิบ แห่งทั่วประเทศ ที่ใช้สำหรับการสังหารหมู่ เหยื่อถูกประหารชีวิตอย่างทารุณ โดยมักใช้จอบ ค้อน หรือเครื่องมืออื่นๆ เพื่อประหยัดกระสุน และฝังอยู่ในหลุมศพหมู่ สอง วิกฤตผู้ลี้ภัยบนพรมแดนไทย เมื่อกองทัพเวียดนามบุกกัมพูชา เพื่อโค่นล้มเขมรแรงในปลายปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และยึดกรุงพนมเปญได้ในเดือนมกราคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ทำให้เกิดการสู้รบตามแนวชายแดน และเกิดคลื่นผู้อพยพขนาดใหญ่หนีตายเข้ามายังประเทศไทย คลื่นผู้อพยพ จำนวนผู้ลี้ภัย ชาวกัมพูชาหลบหนีภัยเข้ามายังแนวชายแดนไทยกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง โดยมีจำนวนสูงถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่ง ล้านคนในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สภาพของผู้ลี้ภัย ส่วนใหญ่อยู่ในสภาพอิดโรย หิวโหย เจ็บป่วย และเป็นเหยื่อของความรุนแรง มีรายงานว่าบางคนนำทองคำหรือเงินดอลลาร์ที่ซุกซ่อนติดตัวมาแลกกับอาหารและยากับชาวไทย ปัญหาทุ่นระเบิด ทหารเขมรแดงได้ฝังทุ่นระเบิดจำนวนมากตามแนวชายแดน เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนหนีออกนอกประเทศ ซึ่งเป็นมรดกสงครามที่คุกคามชีวิตคนไทยและผู้ลี้ภัยมาหลายปี บทบาทของรัฐบาลและประชาชนไทย นโยบายเปิดรับภายใต้แรงกดดัน ในช่วงแรก รัฐบาลไทยมีความลังเลที่จะรับผู้ลี้ภัยจำนวนมากเข้ามาในประเทศเนื่องจากปัญหาด้านความมั่นคงและงบประมาณ อย่างไรก็ตามภายใต้แรงกดดันด้านมนุษยธรรมจากนานาชาติ และคำมั่นสัญญาของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ รัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์จึงมีนโยบายเปิดพื้นที่ชายแดนให้ความช่วยเหลือ การจัดตั้งค่ายผู้ลี้ภัย มีการจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวตลอดแนวชายแดนประมาณ สิบแปด แห่ง ตั้งแต่ศรีสะเกษถึงตราด เขาอีด่าง เขาอีดัง เป็นศูนย์รับรองที่มีชื่อเสียงที่สุด และอยู่อำนาจของรัฐบาลไทย และ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ โดยตรง เปิดเมื่อวันที่เดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เคยมีผู้ลี้ภัยสูงสุดถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น คนในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ผู้ลี้ภัยจากค่ายนี้มีสิทธิ์ได้รับการพิจารณาให้ไปตั้งถิ่นฐานในประเทศที่สาม ไซทูหรือค่ายหนองจาง เป็นค่ายขนาดใหญ่ที่มีผู้ลี้ภัยประมาณ สามหมื่น คน ความซับซ้อนตามแนวชายแดน ค่ายผู้ลี้ภัยส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในเขตที่ควบคุมโดยกลุ่มต่อต้านเวียดนาม ซึ่งรวมถึงเขมรแรงบางส่วน เค พี เอ็น แอล และกองกำลังสนับสนุนสีหนุ ทำให้ค่ายเหล่านี้กลายเป็นฐานที่มั่นของกองกำลังต่อต้าน และมักถูกโจมตีโดยกองทัพเวียดนาม เหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่พรมแดน การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ดังแรก ในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เกิดเหตุการณ์ที่รัฐบาลไทยถูกกล่าวหาว่าผลักดันผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาเชื้อสายจีนจำนวนหลายพันคน กลับไปยังกัมพูชา บริเวณเทือกเขาพนมดงรัก ส่งผลให้ผู้ลี้ภัยเหล่านี้ต้องเผชิญหน้ากับสนามทุ่นระเบิดและกองกำลังทหาร ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ สี่ร้อยถึงหนึ่งหมื่น คน เหตุการณ์นี้ตอกย้ำถึงความซับซ้อนในการจัดการวิกฤตผู้ลี้ภัยในช่วงสงครามเย็น การให้ความช่วยเหลือของไทยในช่วงนั้นต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก และแสดงให้เห็นถึงความท้าทายด้านมนุษยธรรม และความมั่นคงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของภูมิภาคเลยครับ